ผมก็ติดอีกนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ย ก็ได้มีโอกาสมา ร่วมในพิธีเปิดมหกรรมประกวดควายไทยลุ่มน้ำโขงครั้งที่สอง ทาง นายกสมาคมอนุรักษ์และพัฒนา ควายไทยนะครับซึ่งต้องถือว่าเป็นบุคลากรอีกท่านหนึ่งที่เป็นผู้ที่มีความสนิทชิดเชื้อใกล้ชิดกับท่านร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่านะครับได้สะท้อนให้เห็นนะครับว่าความสำคัญ ของการอนุรักษ์และพัฒนาสายพันธุ์กระบือของไทย ส่งผลดีทั้งในแง่ ของวิถีชีวิตและสังคมการเกษตรของไทย ซึ่งช่วยให้เกษตรกรสามารถพึ่งพาตนเองลดต้นทุนการผลิตควบคู่ไปกับการฟื้นฟูระบบนิเวศในพื้นที่เกษตรกรรมและในแง่ของการปรับปรุงสายพันธุ์กระบือ จากกระบือพื้นบ้านนะครับที่เลี้ยงไว้ใช้งานทั่วไปในอดีตให้เป็นกระบือสายพันธุ์ดีมีมูลค่า ซึ่งการดำเนินงานดังกล่าวจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือจากภาคส่วน โดยเฉพาะ พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงกระบือเพื่อให้เกิดความสำคัญสำลิดผลที่เป็นรูปธรรม นอกจากนี้ การจัดงานในครั้งนี้ ยังมีส่วนกระตุ้นในเรื่องของการท่องเที่ยว ส่งเสริมระบบเศรษฐกิจในพื้นที่ตลอดจนเผยแพร่ชื่อเสียงของจังหวัดมุกดาหารให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย มากขึ้นนะครับซึ่ง ผมเคยมาที่มุกดาหารครั้งที่แล้วเนี่ยก็จำได้ว่าท่านสสวิริยะ ทองผาเนี่ยบอกว่า มาอีกครั้งหนึ่งเนี่ย จะเห็นความเปลี่ยนแปลงจะเห็นการพัฒนาของจังหวัด มุกดาหารซึ่งก็ขอ